ผมต้องเริ่มต้นวิดีโอคลิปที่นี่เนาะถ้าผม <laughs> ไม่ ดูถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องเนาะ หนูมองไม่เห็น เห็นไหมครับ อันนี้เป็น ลักษณะ Ford Ranger อันนี้เป็นสมัยนี้ ก่อน สมัยนี้ ก่อนอันนั้นเนาะอันนี้มันครอบครัว ตอนครอบครัวเนาะถึงนี้ นี่เป็นปีแรกเนาะ ผมจำได้เนาะน้องชายสองคนเคยมี <laughs> แล้วก็ลงไปลงไปลงไปเนาะ ปู่ย่าตายายจะดูแบบนี้เนาะ นี่เป็นตอนครอบครัวที่รถฟอร์ด เห็นไหมครับ ถ้าดูหน้ารถ ถึงนั้น แล้วก็ลองไปดูสองที่มีสิ่งพิเศษที่มองดูได้ มีสิ่งพิเศษของรถฟอร์ดเนาะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไปดูรถตัวเอง มีไหมครับ คอมเมนต์ที่ด้านหลังมีไหม